สวัสดีค่ะ อาจารย์แพรวพรจันทร์วอลเตอร์ จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการสำรวจความคิดเห็นผู้บริโภค การออกแบบแบบสอบถาม และการแปลผลอย่างง่ายค่ะ หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าหัวข้อพวกนี้เป็นอะไรที่มันง่าย แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรให้เราคำนึงมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ หากท่านต้องการหาคำตอบว่าอะไรที่ทำให้ผู้บริโภค happy มีความสุขอยากจะซื้อสินค้าของเรา หรือหากท่านอยากทราบว่าอะไรที่ทำให้เขาเนี่ย say no การสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคช่วยท่านได้ค่ะ ในแวดวงอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเราสามารถศึกษาผู้บริโภคสำรวจความคิดเห็นของเขามีสองแบบด้วยกันนะคะ คือการศึกษาเชิงคุณภาพ และการศึกษาเชิงปริมาณค่ะ ในส่วนของการศึกษาผู้บริโภคเชิงคุณภาพนะคะ ก็คือการที่เราอยากจะทราบความหมายแนวความคิดคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างค่ะ โดยข้อมูลที่เราจะได้มานะคะ ก็จะเป็นอย่างเช่นบทสัมภาษณ์คำพูด หรือสิ่งที่เราสังเกตได้จากผู้บริโภคค่ะ เรียกได้ว่านักธุรกิจที่ทำการสัมภาษณ์ผู้บริโภคเนี่ยก็จะเป็นการล้วงข้อมูลเชิงลึกจากผู้บริโภคมาเอาไปใช้ต่อได้ค่ะ วิธีที่สามารถทำได้ก็อย่างเช่น การสัมภาษณ์เชิงลึก การอภิปรายกลุ่ม การสังเกต หรือว่าการจดบันทึกไดอารี่ค่ะ การสังเกตเนี่ยยังรวมไปถึงการสังเกตผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อย่างเช่น Google Review ไปดูเขาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราในพันทิปเป็นต้นค่ะ ในส่วนของการสำรวจความคิดเห็นเชิงปริมาณนะคะ ก็คือการเก็บข้อมูลเป็นตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักส่วนสูง อายุ ระดับความชอบ หนึ่งถึงห้า ระดับความไม่เห็นด้วย หรือว่าความเห็นด้วย หนึ่งถึงห้า เป็นต้นค่ะ เรียกได้ว่าการเก็บข้อมูลแบบนี้ง่ายๆเลยก็คือการใช้แบบสอบถาม ซึ่งทุกวันนี้ใครๆก็ทำแบบสอบถามเพื่อให้ได้ข้อมูลมา แต่ว่ามันมันเหมือนง่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเราจะถามอะไร ถามอันไหนก่อน อันไหนหลัง เรียงลำดับคำถามอย่างไร ใช้คำพูดแบบไหน มีคำสั่ง อย่างไรที่ทำให้คนทำแบบสอบถามเราเนี่ย เขาสามารถทำได้ถูกต้อง เนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่เราจะต้องคิดวางแผน แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายค่ะ ถ้าเป็นคำถามในแบบสอบถามของธุรกิจอาหารนะคะ สิ่งที่ท้าทายมากกว่านั้นก็คือว่าเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์อาหารให้เขาชิมไปด้วย มันก็เลยต้องมาคิดว่าเราจะจัดชิมยังไง จะต้องมีผักมาจิ้มไหม สมมติถ้าเป็นเป็นน้ำจิ้มอย่างนี้เนาะ มันก็เลยต้องมีการวางแผน แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนค่ะ ว่าเราทำแบบสอบถามสำรวจความคิดเห็นอันนั้นเนี่ยไปทำไม ถ้าเรามีจุดประสงค์ที่ชัดเจนนะคะ เราก็จะออกแบบแบบสอบถามได้ถูกต้องค่ะ เพราะเราก็จะถามคำถามที่มันตอบจุดประสงค์เรา อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนกินชอบผลิตภัณฑ์อาหารของเราไหม เราก็จะถามที่มันเป็นไปในแนวนั้นเนาะ เราก็จะไม่ถามว่า เออ ถ้ามีการเลือกตั้งในรอบนี้ท่านจะเลือกพรรคไหนอย่างเงี้ย มันก็คงแบบ ไม่เกี่ยวกันเราก็คงไม่ถามถูกไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะ ประเด็นถัดมาก็คือการทำแบบสอบถามของเราให้มันน่าตอบ คือทำยังไงให้คนที่ได้แบบสอบถามของเราเนี่ยเขาอยากอยู่ตอบกับเราให้มันจบตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ อย่างเช่น เราก็ควรจะใช้คำถามที่มันใช้ภาษาที่มันง่ายๆ คนอ่านแล้วมันเข้าใจ ในหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยมีคำถามที่มันไม่แน่นเกินไป วาง layout ให้มันหลวมๆเนาะ คนก็อยากจะตอบคำถามของเราให้มันครบ ส่วนการเรียงคำถามนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเราควรจะเรียงคำถามในแบบสอบถามเนี่ยจากกว้างไปแคบค่ะ ในส่วนของการเรียงลำดับคำถามนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าแบบสอบถามเนี่ยควรเริ่มจากคำถามกว้างๆก่อน แล้วค่อยเจาะลงไปแคบลงไปสู่คำถามที่มันเฉพาะเจาะจงค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำถามแรกๆเนี่ยเราอาจจะถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนในการซื้ออาหารกินทั่วๆไปก่อนในท้องตลาดเนาะแล้วค่อยลงมาถึงเกี่ยวกับทัศนคติต่อการบริโภคสินค้าประเภทที่มันเฉพาะเจาะจงลงมานะคะ แล้วนำไปถึงคำถามสุดท้ายท้ายๆเนี่ยค่อยเจาะลงไปในชนิดของผลิตภัณฑ์ที่เราสนใจที่จะพัฒนาต่อไปค่ะ แล้วค่อยถามถึงความต้องการหรือว่าทัศนคติต่อผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะพัฒนาต่อไปค่ะ เช่น ข้าวกล่องรสชาติใหม่ๆแปลกๆทุเรียนคั่วพริกเกลืออย่างนี้เนาะเนี่ยคือคำถามเฉพาะเจาะจงที่เราเอามาไว้ท้ายๆ เพราะว่าถ้าท่านเอาไปไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันเหมือนไปเซตไปในหัวของคนตอบคำถามตั้งแต่แรกว่ามันเป็นทุเรียนอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าท่านไปถามแต่แรกเนี่ยเขาอาจจะตอบคำถามที่มันเน้นไปทางทุเรียนไปหมดผลไม้ไปหมดโดยลืมนึกถึงพฤติกรรมหรือทัศนคติการกินข้าวกล่องโดยทั่วไปของเขาก่อนตั้งแต่แรกอย่างนี้เนาะเนี่ยก็คือเป็นที่มาที่ว่าทำไมอยากจะให้ถามคำถามที่มันกว้างๆก่อนแล้วค่อยเฉพาะเจาะจงทีหลังค่ะ ในส่วนความยาวที่เหมาะสมของการออกแบบแบบสอบถามนะคะ เมื่อก่อนนี้เขาก็ว่ากันเป็นจำนวนหน้าค่ะ แต่ทฤษฎีนี้เอาเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีแบบสอบถามที่มันเป็นรูปภาพอย่างเงี้ย แล้วมันไปจำกัดจำนวนหน้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาก็เลยคุยกันเป็นนาที โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทุกวันนี้มีสื่อออนไลน์ที่ใช้ในการเก็บแบบสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Form Microsoft Form เป็นต้นเนาะ ก็จับเวลาเอาดีกว่าว่าแบบสอบถามของเรามันยาวเหมาะสมไหม ที่ให้แนะนำเนี่ยก็คือจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อที่จะ capture สิ่งที่ผู้บริโภคอยากจะตอบ หรือระยะเวลาที่คนเนี่ยพอใจที่จะนั่งลงตอบแบบสอบถามของเราได้โดยที่เขาแบบรู้สึกว่ามันไม่ได้ยาวเกินไปค่ะ การแปลผลแบบสอบถามอย่างง่ายนะคะ ก็คือการนับจำนวนค่ะ ว่ามีคนตอบข้อกอไก่กี่คน มีคนตอบข้อขอไข่กี่คน แล้วก็แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันนี้คือการแปลผลอย่างง่ายเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านถามว่ารสชาติไอศครีมไหนที่ท่านชอบมากที่สุด แล้วท่านมีวานิลา ช็อกโกแลต กะทิ อย่างนี้เนาะ ท่านก็มานับดูว่ามีคนตอบวานิลากี่คน กี่เปอร์เซ็นต์ คนตอบช็อกโกแลตกี่คน กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นต้น แต่ถ้าเกิดคำถามนี้น่ะแปลงใหม่เป็นว่าให้เรียงลำดับว่าท่านชอบไอศครีมรสชาตินี้อันดับ หนึ่ง สอง สาม ให้เรียงลำดับเนาะท่านก็มาแยกดูว่ามีคนตอบวานิลาอันดับหนึ่งกี่คน มีคนตอบช็อกโกแลตอันดับหนึ่งกี่คน อันดับสองกี่คน อันดับสามกี่คน แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปในทุกรสชาติ ท่านก็จะมองเห็นภาพโดยรวมว่าเออรสชาติไหนนะมีคนชอบอันดับแรกๆเยอะที่สุดเป็นต้นค่ะ แต่ถ้าข้อมูลที่ท่านได้เนี่ยเป็นคำพูด เช่นถ้าท่านถามว่าท่านคิดเห็นอย่างไรต่อบริการของเรา แล้วคนก็ตอบมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เราก็เอาคำพูดข้อคิดเห็นของเขาเนี่ยมาเรียงกัน แล้วดูว่าเออคนคิดเห็นไปด้านไหนบ้าง แล้วจับเป็นหมวดหมู่ เช่นเขาอาจจะตอบว่าพนักงานดูดีสุภาพ สถานที่สะอาดที่จอดรถเยอะ พนักงานดูดีมีมีข้อมูลครบในการให้บริการอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถจัดเข้าธีมได้ว่าอ๋อ คนมีความคิดเห็นต่อบริการเรา เราสามารถเอาข้อมูลพวกนี้นะคะ มาใส่เขาเรียกว่า word cloud แล้วมันก็จะเป็นข้อมูลที่มันเป็นก้อนข้อมูลคำพูดนะคะ เอามาใส่ word cloud ก็ได้ค่ะ เราจะเห็นข้อมูลที่มันชัดเจนมากขึ้นว่าคนตอบแบบสอบถามของเราเขาคิดเห็นอย่างไรค่ะ จริงๆ การสำรวจความคิดเห็นผู้บริโภค การออกแบบแบบสอบถาม และการแปลผล ยังมีข้อมูลเชิงลึกอีกมากมายค่ะ หากท่านต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อ ศูนย์บริการธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้นะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้ว่า หากท่านจะทำแบบสอบถาม อย่าลืมวางแผนให้ชัดเจน มีจุดประสงค์ที่ชัดเจนค่ะ สำหรับในวันนี้อาจารย์แพรวพรจันทร์วอลเตอร์ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ